ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหมือนเดิมนี่ก็ทั้งฝนทั้งหนาวนะทำให้ทุเรียนนี้ทำใบยากนะ แมลงลงด้วยโอ้พอจะเอาลูกนี้ เป็นร่วงนะตอนไม่ทันเอาลูกนี่ใบสวยงามมากเลย ที่การเกษตรลำบากกว่านี้นะ ไม่ค่อยมีเวลาครับก็ต้องไปทำงานบ้างอะไรบ้างรับจ้าง เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องมาเจอกันอีกว่างๆเนาะ ที่ผมก็คงไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้ว ไปเล่นไปดูทิกตอก นี้เดี๋ยวก็มาผัดกบนาย่างนะ เดี๋ยวมาเผ็ดต่อต่ออีกโอเคเจดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองดีๆ ถ้าเห็ดอาหารการกินนี่แหละครับ ไปเป็นผัดเผ็ดกบย่างครับกบหน้าย่างแล้วมาผัด ปรุงกับมีพริก ชี้ฟ้าตำใส่ครับกระชายครับพริกไทยดำครับ นี่เป็นกบที่ย่างแล้วนี่ใบเพรานี่หัวขาครับที่จะใส่มะเขือนิดหน่อยใส่ประดับบารมี แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก จุกลู่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปรังสรรค์เมนูว่าจะทำให้ออกมาน่าทานยังไงมันแซ่บอยู่แล้วครับผมแซ่บป้าผัว ใครไม่ผัวจะฝ้าป้าหาผัวให้ได้ โอเคครับแล้วลงมือเลยครับผม เดี๋ยวมันให้ร้อนครับผม วิธีทดสอบน้ำมันร้อนให้เอาเนี่ยมือจุ่มเบิงครับจุ่มเบิงถามมันร้อนแสดงว่าใส่ได้ครับ ใส่พริกลงไป นี่ครับมันจะหอมมากหอมกระชาย หอมพริกไทยดำครับ ผมหน้าลงไป หลายขั้นตอนจริงสุกแล้วก็ยังไม่ยังต้องมาผัดเลยนะ มันจะกรุบกรุบเป็นพิเศษนะจ๊ะ มันหอมต่างกันครับผม ใส่ลูกเขือไปเลย เน้น ไปเวลาสามวันครับ น้ำจากมะเขือออกมาแล้วครับใส่ที่ กลู จะจัดครับ อืม สุดจัด ให้ว่าแสบไปหาหมอครับ ปรุงน้ำปลาได้เลย ใส่กะปิแล้วปรุงได้ครับ น้ำปลาสามหยดห้ามเกินนะครับ หนึ่งสองสาม เผาลงไปไอ้เน้น สุดแซ่บครับหอม น้ำปลาตาหอย กินหอยแรงดี กินไม่ดีก็แรงถอยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ครู เย็นไอ้เน้น อืมเดี๋ยวราดเลยครับเดี๋ยวตามด้วยไข่ พระเยซู ไข่ดาวอังคาร ใครไม่อร่อยไปหาหมอครับเมนูนี้ เมนูที่สุดยอดสุดจัดประหลัดบอก เยิ้มๆสักครู่ เพราะสามทีจะมีโชค ดูครับความร้อนช่ำๆจากข้าวกับจากผัด มันสุดยอดแค่ไหนไอ้เนนเอ้ย มาแล้วครับไข่พระอาทิตย์ อืม ไข่ยาลังกา ซอสปรุงรสตาหอยสังหนึ่งช่องข้าม พลาดไม่ได้คือการจิ้มแทงไข่แดงเจาะไข่แดง นี่คือสิ่ง มนุษย์ปรารถนา นี่มันเยอะ อ่า อร่อยจริงเลยเนียนเอ้ย ความฉ่ำไข่ภูเข้าไฟ ไข่พระอาทิตย์ทุกกู้เลยเนียนเชิญรับประทานครับ ดูแลตัวเองดีเพื่อนๆ